ครับครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้ผมนครตะลอนทัวร์อยู่ที่อำเภอสมเด็จหรืออำเภอสี่แยกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงกลางเมือง อ่าสมเด็จเลยนะครับนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปจังหวัดสกลนคร นะครับ ตามถนนหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตามถนนหมายเลขสิบสองนะครับ หรือถนนสองหนึ่งสามนะครับ ทับกันอยู่นี่แหละครับ ตรงไปก็สิไปอำเภอห้วยเพิงอำเภอกุชินาราย นะครับ พูดแหละครับไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ผมจะไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็รอไฟเขียวครับ ตอนนี้เป็นไฟแดง นะครับ นี่คือสี่แยกสมเด็จนะครับ บางคนก็ เอื้นว่าบ้านสี่แยกนะครับ อำเภอสมเด็จกับ บ้านสี่แยกนี่ เป็นอันเดียวกันนะครับเด้อ นะครับก็สิมีที่มาอยู่นี่นะครับ บ้าน อ่า สี่แยกสมเด็จนะครับกับ อำเภอสมเด็จนะครับ จะมีประวัตินะครับอยู่สี่แยกตรงบริเวณนี้แหละ นะครับ เป็นสี่แยกใหญ่เลยครับ ไปได้หลายจังหวัดนะครับ เอาไฟเขียวแล้วครับเอาผมตรงไปทางมุกดาหารนะครับ ตามถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ถนนหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ ออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์มานะครับ มาเข้าอำเภอสมเด็จ นะครับ แล้วก็ไปอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ไปอำเภอกุชินาราย ไปอำเภอหนองสูง ไปอำเภอคำชะอีนะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับนี่ครับไปอำเภอกุชินารายไปมุกดาหารตามป้าย นะครับ มันสิมีทางหลวงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองอีกเส้นหนึ่ง นะครับ เป็นถนนซีเลนนะครับที่สร้างออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ไป ถึงอำเภอ คำชะอีจังหวัดมุกดาหารระยะทางประมาณร้อย ร้อยสิบกิโลนี่แหละครับ ถึงพุ่นนะครับ เป็นถนนที่สร้างลัดธงไปเลย นะครับ เรียกว่าถนนซีเลนสายใหม่กาฬสินธุ์มุกดาหาร นะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่ไปเลยครับ นะครับ ซึ่งบ่เข้าผ่านตัวอำเภอสมเด็จ บ่เข้าผ่านตัวอำเภอห้วยเผิงนะครับ บ่ผ่านตัวอำเภอ กุชินารายนะครับก็สิลัดไปเลยครับลัดพุ่นละขึ้นไปมุกดาหารไปเลย นะครับ อันนั้นเรียกว่าทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่นะครับ เมื่อนี้นะครับ ผมมาจากอำเภอสาตขัน นะครับกสิมารีวิวถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเก่านะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็กำลังก่อสร้างทางช่วงนี้เป็นช่วงที่ออกจากอำเภอสมเด็จ นะครับก็จะเป็นถนนกว้างนะครับสี่เลนหมดละหกเลนหมดละครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเดิมนี่ นะครับบางช่วงก็จะเป็นสี่เลนนะครับ เช่นจากจังหวัดกาฬสินธุ์ออกมาฮอดอำเภอสมเด็จนี่ นะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนหมดทุกช่วงแหละครับ ก็ถือว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จากอำเภอสมเด็จนะครับไปอำเภอห้วยผึ้งยังเป็นถนนสองเลนอยู่นะครับเด้อ จากอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ไปถึงอำเภอห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ยังเป็นถนนสองเลนอยู่ครับ จากอำเภอห้วยผึ้งนะครับไปถึงอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับก็ยังเป็นถนนสองเลนอยู่ นะครับอันนี้คือถนนหมายเลข สิบสองสายเก่าสายเดิม นะครับ ถนนทางหลวงเอเชียหมายเลขสิบหก กระทับกันนี่แหละครับ นะครับ เอาเมื่อนี้ผมจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับอาสีเร็วจักหน่อยครับเพราะว่า รถกันหลายนะครับ ช่วงนี้ผมออกจากตัวอำเภอสมเด็จมาแล้วครับนี่ นะครับ ก็เป็นสองเลนนะครับ นะครับก็รถก็บ่หลายปานใดครับช่วงนี้ นะครับ ถ้า ผู้ที่เดินทางไปมุกดาหารเพิ่นก็บ่มาเส้นนี้หรอกครับเพิ่นสิไปสี่เลนเลย นะครับเพิ่นสิไปทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่ไปเลยเพราะว่า ลัดดีครับลัดไปมุกดาหารเลยประหยัด อ่าได้ถึงยี่สิบกิโลครับยี่สิบสามสิบกิโล นะครับ ถ้าออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาเส้นนี้นะครับเข้ามาอำเภอสมเด็จไปอำเภอห้วยผึ้ง ไปอำเภอบัวขาวอำเภอหนองสูงอำเภอคำชะอีแล้วเข้ามุกดาหารก็สิประมาณร้อย หกสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าไปซีเลนนะครับออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ตรงไปมุกดาหารเลยนี่ก็ประมาณ ร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับก็ถือว่าประหยัดไปได้สามสิบกิโลเมตร นะครับ ประหยัดประหยัดระยะทางนะครับประหยัดเวลา ได้หลายครับ เอาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเจริญนะครับ หลายเส้นทาง ออกจากสมเด็จมานะครับ เป็นบ้านแรก บริเวณนี้เรียกว่าบ้านบ้านคำบ่อนนะครับ นะครับ อันนี้เป็น องค์การบริหารส่วนตำบล ห้วยหลัวนะครับ ตำบลลำห้วยหลัว ผมอยู่ในเขตตำบลห้วยหลัวนะครับ อันนี้เป็นบ้านคำบ่อนนะครับ ตำบลห้วยหลัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาก็ถือว่าจะเลื่อนเด้อมีสะพานลอยข้ามนะครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นซีเลนครับช่วงนี้ในบ้าน เอาสิเป็นถนนซีเลนนะครับ เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ด อ่าสะพานลอยนะครับข้ามเพราะว่าบริเวณนี้มีโรงเรียนนำ นะครับเด็กน้อยข้ามถนน ไปโรงเรียนครับ นี่ครับนี่ว่าบ้านคำบ่อนนะครับนี่เด้อ มานี่ผมก็จะออกจากบ้านคำบ่อนนะครับ ออกจากบ้านคำบ่อน นะครับ จากคำบ่อนก็สิไปบ้านโคกศรีนะครับ นะครับ แต่ว่าก่อนที่ฮอดบ้านโคกศรี ก็สิเป็นโรงมันนี่ข้ามนี่มานะครับข้ามห้วยมานี่ ห้วยนี่แหละครับห้วยแรก อ่าล่ำห้วยหลัวมานี่ก็สิเป็น เขตอำเภอห้วยเผิ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเขตตำบลคำบงนะครับ นะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยเผิ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่เป็นโรงแป้งมันนะครับ เป็นโรงแป้งมัน อันนี้เฮ็ดแต่โดดเลยครับโรงแป้งมันเลยนี่ก็ถือว่ามาสร้างแต่โดดแล้ว นี่ครับ โรงแป้งมันสมเด็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันข้านเทค นะครับ แต่ว่าเส้นนี้รถก็เที่ยวหลายนะครับ เพราะว่า ผู้ที่บ้านอยู่แถวนี้กันหลายนะครับ แถวอำเภอสมเด็จอำเภอห้วยเผิ่ง นะครับ เพราะว่าถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองเส้นนี้สิเป็นเส้นที่ผ่าน อำเภอนะครับ ผ่านตัวอำเภอ ผ่านบ้านคนนะครับ สิไปตามตัวอำเภอนะครับ สิไปตามบ้าน คน นะครับ เพราะนั้นการสัญจรก็สิหลายอยู่ นะครับ แต่ว่า ทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่นะครับ เป็นซีเลนบ่ได้ผ่านบ้านคนเลยครับ นะครับกับผู้ที่ไปมุกดาหารก็ไปเส้นนั้นเลย นะครับ อันนี้คือบ้าน บ้านน้ำค่ำนะครับ บ้านน้ำค่ำ บ้านน้ำคำตำบลคำบงนะครับอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่บ้านน้ำค่ำนะครับ เฮ็ดไผ่หญ้าขายครับ พี่น้องในไผ่หญ้ามาซื้อนี่เลย นะครับ เป็นเขต ตำบลคำบง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทศบาลเนี่ยเพิ่นเป็นเทศบาลนะครับ ตำบลคำบงนี่กันใหญ่นี่คือเทศบาลนะครับ ตั้งนี่นะครับ นะครับนี่คือเทศบาลคำบงนะครับเด้อเทศบาลตำบลคำบง นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเทศบาลใหญ่แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านโคกศรีนะครับ ตั้งอยู่บ้านโคกศรีนะครับตำบลคำบงอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านโคกศรี ตำบลคำบงนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็จะไปอำเภอหน้ามนนะครับเลี้ยวไปบ้านลักเหลี่ยม ลักเหลี่ยมค่อนเตี่ยม นะครับจากบ้านน้ำค่ำนะครับบ้าน โคกศรีมาก็สิเข้าบ้านคำบงนะครับซึ่งเป็นบ้านที่ใหญ่ครับ บ้านคำบงเป็นบ้านชาวผู้ไทยนะครับเด้อ เป็นบ้านชาวผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยอำเภอห้วยเผิงครับผู้ไทยบ้านคำบง นะครับ อันนี้ก็สิเป็นวัดบ้านโคกศรีนะครับเด้อในวัดบ้านโคกศรี นะครับ เอาเพิ่นฟ้าวนะครับเพิ่นก็แซงไป ผมอยู่ในเขตเทศบาลตำบลคำบงนะครับ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ อีสานปลูกมันสำปะหลังหลายครับก็สิมีโรงงานแป้งมันนี่หลาย นะครับนี่ก็สิเป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งนะครับเป็นโรงงานแป้งมัน นะครับ นี่ครับอยู่บ้านคำบงนะครับเด้อนี่บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับเป็นโรงแป้งมันเป็นโรงแป้งมันใหญ่เติบครับนี่ นะครับ อยู่หน้าโรงมันสิมีรถหลายครับต้องระวังนะครับรถสิออกสิเข้ารถมาขายมันนะครับ นี่ครับเป็นโรงแป้งมันขนาดใหญ่เลย นะครับโรงแป้งมันคำบงนะครับ ตั้งอยู่บ้านคำบง นี่ครับคือบ้านคำบงแหละครับฮอดแล้วนะครับ นะครับเป็นบ้านชาวผู้ไทยเลยครับบ้านคำบง บ้านคำบงนะครับตำบลคำบงอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบ้านที่อยู่ติดถนน หมายเลขสิบสองสายเก่านี่แหละครับ อืม เอา บ้านที่ใหญ่นี่เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียน คำบงพิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ เอาเดี๋ยวพากลางบ้านไปเลยครับสองข้างทางก็สิเป็นหมู่บ้านนะครับ บ้านคำบงก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ครับเป็นบ้านชาวผู้ไทย นะครับ ผมเดินทางกับผ่านตลอดครับบ้านคำบง นะครับบริเวณรถหลายๆนี่สงสัยมื้อนี้วันศุกร์นะครับที่เป็นตลาดนัด นะครับตลาดนัดอยู่ในวัดก็ต้องระวังครับเพราะว่ารถหลาย นะครับโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับสิซ่าจักหน่อยเด้รถมอเตอร์ไซค์นี่นี่ นะครับเป็นตลาดนัดนะครับคนกันหลาย ข้ามถนนหนทางก็ต้องระวังครับ ตลาดนัด นะครับตลาดนัด วันศุกร์ครับ เอานี่สิออกจากบ้านคำบงครับบ้านนี้ นะครับกะสิข้ามสะพาน บริเวณนี้นะครับน้ำหลายเลยครับบางที่ก็ท่วม บริเวณนี้ผมเคยมาเบิ่งอยู่ครับน้ำบริเวณนี้ท่วม โอ้แค่ปังๆเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นบ้านคำบงอยู่ครับเนี่ย เป็นบ้านคำบงนะครับส่วนที่อยู่ทางนอก นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารบ่อกุ้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นรีสอร์ทครับ คำบงรีสอร์ทเนี่ยครับ คำบงบ้านพักคำบง เอาพี่น้องจากแวะพักแวะเช่ามาได้ครับ เอาถนนช่วงนี้สวย อ่าถนนช่วงนี้สวยนะครับด้วยเป็น ไร่นานะครับอยู่สองข้างทางเป็นไร่นา นะครับนี่ก็ถือว่าเห็นทุ่งนาถนนที่สูง แต่ก็มองเห็นทุ่งนานี่สวยงามเลยครับเด้อเอาเป็นบรรยากาศ ชนบทบ้านเฮานะครับไทยพี่น้องเบิ่ง นะครับ ออกจากบ้านคำบงมาก็สิเป็น บ้านโน่นสวนแก้วนะครับ อันนี้ครับเป็นบ้านโน่นสวนแก้วนะครับ ตำบลคำบงอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านโนนสวนแก้วเข้าไปเลยนะครับเข้าไปทางด้านซ้ายมือ บ้านโนนสวนแก้วนะครับ เอา อันนี้สิเป็นกาแฟสดนะครับ ไร่นาดงนะครับผมเคยมาถ่ายคลิปอยู่ อันนี้เป็นบ้านโนนสำราญนะครับต่อไป ไร่กาแฟหน้าดงนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมถ่ายว่าท่านเร็วโพด นะครับอันนี้เป็นป่าไม้นะครับนี่ป่าไม้ หมายถึงว่ามองพักเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับมองป่าได้หลาย เอาหอดบ้านโนนสำราญนะครับ นี่เขาเขตตำบลห้วยเผิงนะครับนี่ ตามห้วยมานะครับ ขามห้วยมาก็ที่เมื่อเขตตำบลคำบงนะครับ ก็สิเป็นตำบลห้วยเผิง อำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ยังเป็นบ้านโนนสำราญอยู่นะครับเด้อนี่ขึ้นหมองโน่นๆนี่ นะครับบ้านโนนบ้านโนนสำราญ เนาะ อันนี้เป็นรถขอนแก่นมุกดาหารนะครับ ยังมีมันมีแลนอยู่เด้อ นะครับ เป็นรถโดยสารครับแลนจากจังหวัดขอนแก่นมามุกดาหาร นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเหลือ สองเวลานะครับ แลนสองเวลา คันนี้คือสิแม่นออกจากขอนแก่นมาแต่บ่ายสองแล้วครับฮอดมุกดาหารก็สิพุ่นละมืดพอดี นะครับ ผมอยู่ในเขตตำบลนิคมห้วยผึ้งนะครับ เอาเป็นตำบล นิคมห้วยผึ้งครับ มีคำว่านิคมนำหน้า นะครับ ผมนึกว่าเป็นตำบลห้วยผึ้งคือซื่อบ่แม่นนะครับ เป็นตำบลนิคมห้วยผึ้ง สีเขาอำเภอห้วยผึ้งแล้วล่ะครับ อ่า โรงเรียนนิคมกุชินารายณ์ หมู่สองนะครับเมื่อกี้ อันนี้เป็นบ้านนิคมครับ บ้านนิคมห้วยผึ้ง นี่ครับ บ้านห้วยผึ้งแหละครับบ้านนี้ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าเขตตัวอำเภอแล้วครับนี่เป็นอำเภอห้วยผึ้งนะครับ อำเภอห้วยเพิงก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับสิแยกออกมาจากอำเภอสมเด็จนะครับ นะครับก็เริ่มมีความเจริญนะนี่เป็นถนนสี่เลนครับในตัวอำเภอ นะครับ ด้านซ้ายมือผมก็สิเป็น ร้านอาหารนะครับ เพิ่นวิวนะครับนี่ ร้านอาหารเพิ่นวิวนะครับบรรยากาศดีดี นะครับพี่น้องมา มาพักแวะเศร้าแวะเศร้าเลยครับอันนี้เป็นปั๊มพี่ที่ นะครับอันนี้เป็นตัวอำเภอห้วยเผิงนะครับเด้อ เอาก็ถือว่ามีความเจริญนะครับ ถึงล่ามบ้านช่องขยายนะครับ เป็นถนนสี่เลน นะครับ ไฟแดงนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ เอาตรงไปก็สิเป็น ไปพุละอำเภอกุชินาราย จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เลี้ยวขวาก็ได้เข้าไปทางหมู่บ้านห้วยเพิงนะครับ เป็นอำเภอห้วยเพิงอยู่ นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้าย ที่ไปอำเภอนาคูนะครับเด้ออำเภอนาคูก็ขึ้นจังหวัดสกลนครได้ครับ